หายากนำกิน โอ้ แคบหมู ใส่สองทางเลย เหลี่ยมบ่พี่น้อง บ่เหลี่ยมเนาะ มื้อใดก็ถามแต่หมู่เหลี่ยมบ่ เหลี่ยมบ่ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนจากทางฝั่งไทย ฝั่งลาว แล้วก็ทางต่างประเทศมาจ้าพี่น้องจ้า กุ้งตัวบักใหญ่หมู่เจ้าค่ะ ตำบักหุ่งขนมเส้นพี่น้อง ใส่กุ้งสดมานำ บ่มีแนวใส่พี่น้อง มื้อนี้น้ำตวงลวงดีไปแต่ใดหมู่เจ้าค่ะ น้ำตวงลวง เอ้ย เบิ่ง ซดก่อน <laughs> แซ่บ ใส่น้ำปลาพี่น้อง ขนมเส้น อยากให้พี่กินส้มตำใส่ขนมกับขนมจีนว่าซั่นว่า จัดให้พี่น้องมื้อนี้แซ่บๆ แซ่บแฮง แซ่บกว่าซุมื้อ กุ้งกรอบๆ เด้งๆ พี่น้อง มีหยังก็กินไปหมู่เจ้า อย่าเทศกินค่ะ มันหายากนำกิน ตัวใหญ่โพดโพพี่น้อง น้ำมันต้องเป็นหลายๆ พี่น้อง เสีย ปวดแก้วหู เพิ่นว่ายามกินขนมเส้นมันคือกัดปลายมันถิ่ม มันยาวพี่น้อง มันหาดคาง บ่แม่นหยังจ้า บ่แม่นหยัง บ่แม่นเคล็ด <laughs> มันหาดคางเลยพี่น้อง ก็เลยฟ้าวกัดออก มันยาวกว่าหมู่เส้นเดียว เบิ่งสะตอเพิ่น มื้อนี้ตำแซ่บคัก ตำบักถั่วพู พี่น้อง ซดใส่กับน้ำมัน สะตอเม็ดใหญ่ๆ นะ ใส่ แนมมาเลยเด้อแม่ แนมไมค์ข้างหลังอะ เห็นไหม มันแบตหมดบ่ คันมันบ่มีไฟน่ะฟ้าวท้วง โอ้ย คือคุยยากเลย พี่น้อง กุ้งมันเป็นลอยน้ำบ่พี่น้อง คือสินัว พี่น้องมึง อันส้มมันสะตอแม่นเลยพี่น้อง โพดแท้ ซดใส่กับกุ้งเหมือนกันนะ ผู้เพิ่นว่ากินบักพริกจั่งใดคือบ่แสบมือ บักพริกแห้งบ่แสบพี่น้อง คันบักพริกสดน่ะ บักพริกสดแสบบ่แสบ มันก็แสบ แต่แฮ่งบ่ค่อยแสบ มันลึงแล้ว กินใส่แต่มือนะพี่น้อง ตำมาสดโดยเฉพาะเลย เหมือนพี่น้อง บ่แม่นหยังเด้ หยิบขนมเส้นแม่งคือบ่กินเด้ ย้านอิ่มพี่น้อง ย้านกินบ่หมดแล้วมันสิอิ่มก่อน ในนี่มีผู้ใดมักตำบักหุ่งบ่ มักแบบว่ามักอีหลีกินซุมื้อก็ได้ค่ะ <laughs> คันบ่มีแสดงว่ามันเป็นบ้า มันเป็นอยากซุมื้อพี่น้อง ตำบักหุ่งน่ะ อิหยังก็ซ่าง ว่าแต่มีแบบพวกปลาแดก อันก้อยขนมเส้นก็ได้อะ ว่าแต่มันเป็นรสเผ็ดๆ จั่งซี้ละ กินซุมื้อก็ได้อีหลีเลย มันว่าบ่โพด สองโตพี่น้อง ฟาดบึ้มอะ โอ้ย มาหยิบยาก คันได้ฮือนี่แสดงว่าแซ่บคักแซ่บสุดยอด <laughs> ได้ฮือ แต่ว่าข้อยก็เห็นเจ้าฮือซุคลิปแม่นบ่ แสดงว่าแซ่บซุคลิปพี่น้อง แซ่บซุคลิปจ้ะ เสียงเริ่มแซ่บ ออกส้มหน่อยนึง เผ็ด เปรี้ยว หวานนิดนึงพี่น้อง ป๊าด มื้อนี้แหม คือสิกินแซ่บคัก ไป หยิบยาก โอ้ย บักนาวพี่น้อง เอาจักบาด ให้มันส่วง แซ่บ หมดแล้วพี่น้อง นี่บักเขือเคี่ยอิ่มพร้อม หมดซุอย่าง ไปแล้วค่ะพี่น้อง โดนแล้ว ยาวแล้ว วิธีการทำบ่ได้ทำนะพี่น้อง ตำคือคลิปอื่นล่ะค่ะ ใส่ปลาแดก น้ำปลา ผงชูรส บักนาว บักเขือเคี่ยพี่น้อง นั่นล่ะจ้ะ ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคันมื้อใดว่างๆ สิเฮ็ดวิธีทำให้อีกเนาะ คันผู้ใดอยากเบิ่งก็ไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆ ก็ได้ค่ะ มันเฮ็ดเรียงกันไว้บักหลายคลิป ตำคล้ายๆ กันนะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลัง เอาใหม่ <laughs> โอ้ย ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ใกล้สิปีใหม่แล้ว ผู้ใดสิเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยค่ะเด้อ ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้อง ไปเลี้ยงฉลองกันกับครอบครัว ไปให้พ่อให้แม่ผู้เฒ่าอยู่บ้านผูกแขนเนาะค่ะเนาะ เหมือนกับบ่ได้กลับพี่น้อง คาโควิด นั่นล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ฝากไปติดตามแฟนเพจ Facebook Wern Woei แฟมิลี่ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube ให้เวิร์นนำแหน่ค่ะเด้อ ไปแล้ว